ครับชาวปิงปองบอร์ดทุกคนนะครับ ผมจะนอนแล้วนะครับ พี่โต้งกับน้องๆครับทักมาหลายคนมากเลยครับ สอบถามว่าไม้3ตัวเนี่ยครับ ทั้งBlue Feather ที่เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะครับ Sword Saint ครับ ตัวแพงที่สุดของปัจจุบันครับ แล้วก็Sword Flash นะครับ ตัวไหนเด้งเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ลุกขึ้นมาเปิดไฟครับ วันนี้เมียไม่อยู่ครับ แล้วก็ถอดยางออกหมดเลย3ไม้นะครับ ครับก็สรุปสั้นๆดังนี้นะครับ ตัว Sword Flash นะครับเป็น ALC ครับ มีความเด้งและแน่นที่สุดนะครับ คนที่ตี ALC มาก็น่าจะตีได้ครับตัวนี้นะครับตัวซ้ายมือนะครับ ส่วนตัวกลางนะครับ Sword Saint นะครับ ตัวนี้จะมีความนุ่มที่สุดนะครับ แล้วก็เด้งกว่า Blue Feather ครับผม ครับส่วนตัว Blue Feather ตัวนี้ที่ นิยมกันนะครับ ตัวนี้ก็ แรงกลางๆนะครับ แรงกลางๆ ก็คือแรงกว่า Timabo Spirit แรงกว่า Timabo ALC ครับ ประมาณ 15-20% เนี่ยครับ ครับผม แล้วก็แต่มีความนุ่มมากกว่าครับSword Blue Feather นะครับ ก็ คือทั้ง3ตัวเนี้ยทั้ง3ตัวนี้เลยนะครับ จะเน้นสายสปินเป็นหลักครับ คือผมให้ผมมาพูดรีวิวเงี้ยไม่เก่งครับ ครับผมให้พิมพ์เก่งกว่านะฮะ ครับ คือตอนนี้จะนอนแล้วครับ ก็เลยมานั่งเดาะ3ไม้ให้ดูนะครับ ครับผมเทียบกันแล้วนะครับBlue Feather นะครับ เด้งน้อยสุดเลยในบรรดา3ตัวนี้นะครับ ตัวกลาง Sword Saint นะครับ ตัวนี้เด้งกว่า Blue Feather อีกนะครับ ลองถอดยางแกะมาตีเทียบกันแล้วนะครับ ส่วน Sword Flash ตัวนี้ผมว่าถ้าใครตีพวก ALC ได้ครับ ผมว่าไม่ผิดหวังนะครับ ตัวเนี้ย ผมว่าถ้าเกิด เทียบกันจริงๆแล้วผมว่า work กว่า Blue Feather นะครับ work กว่าคือคนหมู่มากเนี่ยน่าจะตีได้ดีกว่าครับ ครับผม แต่ว่าพวก Blue Feather พวก Sword Saint นะครับ2ตัวเนี้ยสามารถติดยางแข็งได้ครับ ติดยางแข็งแล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะ match ครับ ถ้าติดยางนุ่มก็จะเป็นสายบล็อกสายสปิน จัดๆไปเลยครับ ก็ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันพฤหัสก็คงได้ลอง Sword Flash เทียบกับตัวอื่นแล้วนะครับ ครับผมช่วงนี้ทำงานหนักมากครับ เมียสั่งบอกห้ามหยุดครับ ก็ราตรีสวัสดิ์ครับชาวปิงปองบอร์ดทุกคนครับ